สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ LivingInsider ของเรานะครับ มีบริการใหม่ๆ ฟีเจอร์เจ๋งๆ เนี่ยให้ใช้งานกันอีกแล้วนะฮะชื่อว่า Request Link ครับ แค่แชร์ลิงก์นี้ให้กับลูกค้าของเรา เราก็ไม่ต้องถามคำถามเยอะอีกแล้วครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับ แค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน LivingStock นะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาแล้วก็กดแชร์ลิงก์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะ Copy Link ส่งให้ลูกค้าของท่านก็ได้ครับ เมื่อมีลูกค้าถามท่านว่ามีบ้านหรือคอนโดที่ไหนบ้าง ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่แชร์ลิงก์นี้ให้กับลูกค้าของท่านทางไลน์เพียงเท่านี้เองครับ เพื่อให้ลูกค้าของท่านนะครับ กดเลือกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยได้ตรงตามความต้องการของตัวเอง จากนั้นนะครับ ระบบจะนำพาไปหน้าประกาศที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าของท่านครับ แค่นี้เองง่ายๆ แค่ส่งลิงก์นี้ให้กับลูกค้าของท่าน ท่านก็ไม่ต้องถามคำถามเยอะอีกต่อไปแล้ว ว่าต้องการอสังหาริมทรัพย์แบบไหน ทำเลไหน แค่ส่งลิงก์นี้ลิงก์เดียวจบครับ และนี่คือฟีเจอร์ใหม่ของทาง LivingInsider ที่มีชื่อว่า Request Link ครับ อยากให้ทุกคนมาลองใช้งานกันดูนะครับ